พี่ ผมจะเข้าซอยเศรษฐีนี่แลกบัตรไหมพี่
ไม่มีบัตรค่ะ
เลยครับ
แต่รถแปลกนี้ต้องเช็คประวัติดีๆก่อน
เช็คประวัตินะครับ
ไม่เคยมาจอด
พี่เสื้อสีน้ำเงินนะ เสื้อสีน้ำเงินนะ
เอ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมจะเข้าซอยเนี่ย เช็คประวัติไหมครับ มีบัตรไหม
เอาแลกบัตรก่อนครับ
เดี๋ยวผมไปก่อน
แลกบัตรก่อน เดี๋ยวไปไหนแลกบัตรก่อน เอาบัตรประชาชนมาก่อนที่จะเข้าซอยเศรษฐีน่ะ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงได้ไหมครับ
เข้าโดยพลการไม่ได้ คุณต้องเอาบัตรประชาชนมา
ครับ
จอดเอามา
ไม่ใช่คนอื่นเลย ช่างไฟเราเด้
ช่างไฟก็ช่าง เอารถมาใหม่มาใส่ของนี่แน่นอน มีของผิดกฎหมายหรือเปล่าอยู่ในรถ
ไม่ เดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกัน คุณต้องเอาบัตรประชาชนมาให้ผม
โอ้ย สวนี่เป็นยัง
ไม่นะครับ เอามา เอามาก่อน หรือว่าจะเอากุญแจรถมา เอามา มา มา มา
ผมจะมาเชื่อมไฟให้คุณอยู่นะ
เชื่อมไฟอะไรก็ไม่ช่าง เดี๋ยว มีอะไรอาวุธสงคราม
แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ